คิดเช่นง่วนเชียงวันนี้เรามีเมนูสำหรับสายปาร์ตี้ที่ยังถือศีลกินเจกันอยู่ นั่นคือบาร์บีคิวเจ ไปทำพร้อมกันเลย ผสมซอสบาร์บีคิวกันก่อน ใส่ซอสมะเขือเทศเจ ซอสพริกเจ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ปรุงรสเพิ่มเติมด้วย ง่วนเชียง ซอสข้นเห็ดหอม ง่วนเชียง ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม และง่วนเชียงซีอิ๊วหวานที่ผลิตจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วพักไว้ นำผักไปเสียบใส่ไม้ให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาย่างบนเตา ใช้ความร้อนปานกลาง ย่างให้ผักสุกทั้งสองด้าน แล้วทาซอสบาร์บีคิวของเราลงไปบนผักให้ทั่วๆเลย ทาให้ทั้งสองด้านเลยนะ แล้วก็ย่างต่ออีกเล็กน้อย ให้ซอสซึมลงไปในผัก เสร็จแล้วใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า หน้าตาดูดีใช่ไหมล่ะ อร่อยด้วยนะ บาร์บีคิวเจ
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย